มาค่ะ มาค่ะ วันนี้เราจะรีวิว <coughs> กาแฟอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ นี่คือยี่ห้อนี้นะคะ ลองไปสั่งมาดูนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ เขาบอกว่าลดน้ำหนักได้นะคะ ช่วยผิวสวยด้วย โอ้เยอะนะคะ โอเค เราจะทดลองกัน อย่าลืมนะคะ เทคนิคในการชงกาแฟคืออย่าใส่น้ำเยอะนะคะ เพราะเราไม่รู้รสชาติเขาจะเป็นไง ใส่น้อยๆไว้ก่อนนะคะ น้อยไหมเนี่ย นะคะ อ่ะ โอเค เทแล้วนะ โอ้ กาแฟเยอะอยู่นะคะ เยอะมากนะคะ โอเคเนาะ กาแฟของเขาหน้าตาแบบนี้นะคะ อ่ะ เราชง อันนี้ปกติ 2 in 1 ใช่ไหม แต่นี่อะไร 1 ใน 32เหรอ โอ้ เยอะจังนะคะ อ่ะ โอเคนะคะ หน้าตาก็ใช้ได้นะ หน้าตาใช้ได้เลยนะคะ แต่รสชาติเป็นแบบไหนไม่รู้นะคะ คนไทยชอบกินกาแฟเนาะเพราะฉะนั้นเรานะคะ ก็ต้องพิสูจน์ว่าคุณดีจริงไหม <laughs> โอเคไหมนะคะ เรานะคะทำเพื่อคุณนะเนี่ยสรรหานะคะ สินค้ามาให้คุณแล้วก็ดูนะว่าของเขามันโอเคป่ะ อ่ะ ชิมรสชาตินะ ใช้ได้เลยนะคะ ขมนิดๆนะคะ แล้วก็มันหวานปลาแรมปลาแรมนะคะ ใช้ได้เลยนะคะ ใช้ได้เลย ใครที่อยากจะกินเพื่อความอร่อยก็น่าจะใช้ได้นะคะ แต่สรรพคุณไม่รู้นะคะ เขาบอกว่าลดน้ำหนักได้ ดูแลผิวพรรณได้ อร่อยค่ะ อร่อยนะคะ ตัวนี้บอกได้เลยว่าอร่อยนะคะสำหรับคนที่ชอบกินขมติดปลายลิ้นนะคะ แล้วก็มีความมัน มีความหวานปลาแรมปลาแรมใช้ได้เลยนะคะ อร่อย อร่อยนะคะ อร่อย เพราะฉะนั้นใครที่ชอบนะคะรสขมนิดนึง มันหน่อยนึง หวานปลาแรมปลาแรม ถูกใจแน่นอนนะคะ กับยี่ห้อนี้นะคะ อะไรคะ กาแฟอาราบิก้านะคะ โอ้โห ใส่ส่วนผสมเยอะมากนะคะ มีถั่งเช่าด้วยนะคะ มีงาดำด้วย มีโกจิเบอรี่ด้วยนะคะ มีผงโกโก้ด้วย มีผงข้าว สารสกัดจากเห็ดหลินจือด้วยนะคะ มีส้มแขก มีใบแปะก๊วย มีถั่วขาว มีกระบองเพชร มีพลูคาว มีโสม มีตังกุย โอ้แม่เจ้า เยอะแท้ มีวิตามิน B6 ด้วยนะคะ สารสกัดจากเปลือกอะไรองุ่น สารสกัดจากอะไร โอ้ เยอะแท้ <laughs> นะคะ โอเค เอาที่เราเบิกบานนะคะ ให้ชิมให้ดูแล้วว่า ถ้าเป็นยี่ห้อนี้รสชาติโอเคนำแบบไหนนะคะ แต่บอกได้เลยว่าโอเคนะ ขมนิดๆ มันหน่อยๆ หวานปลาแรมปลาแรมเลยค่ะ โอเคเลยนะคะ เขาบอกให้กินวันละ1แก้วก่อนกินข้าวนะคะ หรือ ถ้าคิดว่าตัวเองจะกินอาหารมื้อหนักนะคะ คุณก็กินก่อนนะคะ ก็ตอนเย็นสัก1ซองนะคะ อร่อย ราคา200 บาท <laughs> ลืมบอก โอเคนะคะราคาเต็ม 480 นะคะ แต่ถ้าเกิดสั่งกับพี่ 200 นะคะ200 มีค่าส่งด้วยนะคะ อร่อย ร้อน โอเคเนาะ ยี่ห้อนี้ใช้ได้เลยนะคะ แต่สรรพคุณก็ต้องลองดูนะคะ แต่ รสชาติใช้ได้เลยนะคะ ใช้ได้เลย ใช้ได้ ใช้ได้ โอเค ไปแล้วค่ะ ยี่ห้อนี้โอเคนะ